สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็พามาชมรถบริษัทแมกไม้ร่มรื่นนะครับผมสาย สองแปดห้า นะครับผมอุบลกันทรลักษ์ราชสีมานะครับเป็นรถปรับอากาศชั้นหนึ่งนะครับสาย สองแปดห้า นะครับก็ออกจากต้นทางอุบลนะครับมานะครับแปดโมงนะครับก็มาถึงบขสปราสาทก็ประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับผมก็ผ่าน หลายอำเภอไม่ว่าจะเป็นเดชอุดมกันทรลักษ์ขุขันธ์สังขะปราสาทประโคนชัยนางรองหนองกี่นะครับราชสีมานะครับบริษัทแมกไม้ร่มรื่นนะครับวันนี้ก็จอดให้บริการที่บขสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผมใครที่เข้ามานะครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมบริษัทแมกไม้ร่มรื่นนะครับผมปรับอากาศ ชั้นหนึ่งนะครับผมวิ่งทุกวันนะครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมบริษัทแมกไม้ร่มรื่นนะครับผมวิ่งทุกวันนะครับผม บรรยากาศนะครับที่
เข้ามา เนี่ยมา
บขสอำเภอปราสาทนะครับผมออกจากอุบลกี่โมง
โอ้ หกโมง
หกโมงเช้านะครับออกจากอุบลแล้วออกจากโคราช
เที่ยงตรง
อ๋อนะครับผมก็ออกจากอุบลหกโมงเช้านะครับผมแล้วก็ออกจากโคราชเที่ยงนะครับผม รถสายสองแปดห้านะครับผมก็มีเวลา เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะครับผมใครที่จะใช้บริการกับรถ แมกไม้ร่มรื่นนะครับผมสายสองแปดห้านะครับผมก็ สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมบริษัทแมกไม้ร่มรื่นนะครับวิ่งทุกวันนะครับผม ครับผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ออกจากอุบลหกโมงเช้านะครับผมแล้วก็ออกจากต้นทางโคราชเที่ยงนะครับผมแต่มาถึงบขสอำเภอปราสาทก็ประมาณ สิบโมงครึ่งโดยประมาณนะครับผมก็สามารถจองตั๋วสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับบริษัทแมกไม้ร่มรื่นนะครับก็ ออกจากเส้นทางอุบลหกโมงเช้านะครับออกจากโคราช เที่ยงนะครับผมวิ่งทุกวันนะครับผมอ่านะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บขสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับกับรถแมกไม้ร่มรื่นนะครับผมใครที่เข้ามานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ
อยากเรารู้สึก เอา